มาทำไมไอ้บ้านนานครนายกและองครักษ์ อยากจะไปรู้จัก องครักษ์อยู่จังหวัดนครนายกมีน้ำตกสวยอยู่สาลิกา
อะไรอะไรอะไร
เชิญมาเชิญมามานครนายกรับรองที่นี่จะสุขใจเมื่อน้องสุขใจมานครนายก
อะไรอะไร อะไร
จากกรุงเทพไปกี่โล
ไม่ไกลโขถึงนครนายก
ก่อนถึงนครนายก
และน้ำตกสาลิกา
มีสาลิกาแล้วก็มีนางรอง
มีวังตะไคร้เราจะไปนครนายก
นครนายกนั้นอยู่ตรงไหน
มันเลี้ยวซ้ายไปทางลังสี
เลยไปสักกี่โล
ไปสามห้าโลถึงนครนายก
พอถึงนครนายกเสร็จแล้ว ไอ้ที่สูงๆที่มีน้ำเขาเรียกว่าเขื่อนใช่หรือเปล่า
เขื่อนท่าด่านนั่นเขื่อนท่าด่าน
เอ้า
อยู่ที่นครนายกมีน้ำตกมากมาย
จะไปสาลิกาหรือไปนางรอง
อยากชวนน้องไปสาลิกา
อุ้ยจะไปนางรอง
ตามใจมึงเหอะ ไปไหนก็ไปแต่ต้องไปนครนายก
นาย ก
ถ้าไปนครนายกต้องไปกินฮะ
ไปกินหมูหันข้างทาง
ได้ไหมครับคุณเมธา
มีหมูหัน
มีหมูหัน
รัก
และสี่ห้าล้าน
หนูย่างก็มี
ราคาหมูหันนั้นตัวเท่าไร
อ๋อพี่น้อยถาม
ถ้าตัวใหญ่ๆก็สี่ร้อย
ถ้าเป็นตัวน้อย
เป็นตัวน้อยๆยังกินไม่ได้
ๆถ้าถ้ากินได้ต้องตัวเท่าไหน
ก็ตัวใหญ่ๆใหญ่เท่าหัว
ชื่อเพลงว่า เอาหมอนไปตากแดด
เอาหมอนไปเพลง
เพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตครับ
อ๋อเป็นลูกทุ่งเพื่อชีวิต
อ๋อ อ่าเดี๋ยว
แต่งแต่งให้พ่อ
อ่ะบทเพลงนี้นะฮะที่นำมาประกวดในวันนี้ในบทเพลงที่มีชื่อว่าเอาหมอนไปตากแดดครับเชิญครับ
รักพ่อ รู้ไหม รักสุดใจ รักพ่อ คืนนั้นฝนตก ไม่พอ แต่มีพ่อคอยรับรู้ เรือที่พ่อพายมา พ่อพร่ำว่าเรือจ๋ามาหารู ลูกหนาวเข้าไปซุก พ่อก็บอกรักลูก รักเกิน แดดจ้าจ้าเอาหมอนไปตากแดด พอฝนตกพ่อก็เก็บหมอน
จบไปแล้วนะฮะ นี่คือบทเพลงเอาหมอนไปตากแดด
เป็นไงครับ
เท่ง เท่งกระโหนง มาส่งที่ช่วงนี้
อ๋อมีส่งต่อ
เท่งส่งปั๊บเท่งมารอรับตรงนี้
อ๋อจังหวะ
เป็นจังหวะจังหวะดีไหม
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวโหน่งไปส่งตรงนู้น
ใช่
พี่หม่ำรอรับตรงนี้
อ่ะพี่รอรับตรงนี้
อ่ะฮะ
แล้วพอเท่งพอพี่รับแล้วเท่งไปรอรับตรงนี้
ได้ได้ได้
เป็นจังหวะจังหวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสามคนยังไม่รอดจะแยกตัวอยู่แล้วฮะ
ผมว่าช่วงนี้มันไม่ยากเพราะมันทางลาดเนิน
โอ้
เนินลาดครับ
ได้ประสบการณ์แล้วครับ
ได้ประสบการณ์แล้วทางนี้มันเป็นทางแรงส่งอยู่แล้ว
อ๋อ
อันนี้มันถีลงไปมันไม่ได้ใช้แรงอะไรมาก
เอาละครับเออเอาละทุกอย่างพร้อมนะครับสองคนนั่นเองนะครับพร้อม ไปเอาละครับลงแล้วครับเอาละครับลงแล้วครับไปแล้วครับ เอาละครับลงแล้วนะครับโอ้โห ไปได้ครับไปได้ครับเข้ามาแล้วครับ ครับลงแล้วครับ ลงได้แล้วไปได้แล้วไปได้ครับลงไปได้นะครับไปได้ได้มาเอาแล้วครับไปได้ครับเดินไปเอาเอาเอาได้เอาได้เอาแล้วครับรอดแล้วครับ ไปเลยครับขณะนี้รอดแล้วครับโอ้โห แม่ขึ้นไปได้นะครับจะขึ้นได้หรือเปล่า ครับขึ้นมาครับ แม่เอาแล้วครับโอ้โห เร็ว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  เร็ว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 คนไปเร็วเร็วเร็วไปเลยไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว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 พี่สิพี่สิพี่สิไปเร็วเหลือคนเดียวเหลือหนึ่งคนสี่สิบแล้ว ครับต่อครับลงมาได้ครับ ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โห เอาละครับอีกคนเดียวอีกคนเดียว ปั๊บไปเร็วเร็วเร็วเอาละ อีกคนเดียวครับอีกคนเดียว โอ้มแล้วลงมาแล้ว มาแล้ว เอาละครับ ไปได้ได้ครับ ตีโค้งแล้วครับไปแล้วครับลงแล้ว ว เร็ว เร็วเร็ว เร็วแหวกแหวกเร็วขึ้นมาเร็ว เร็ว นี่ดู ท่าคุณมาผมไม่สนใจหรอกดูท่าเขาสิ ดูท่าเขาสิ นะ เดี๋ยวคนนครสวรรค์เป็นอย่างนี้ทุกคนวะเนี่ย โอ้โห นี่ตั้งนานยังไม่เอามือลงนั่นเนี่ย ต้องถามคุณวัชระนะครับมาทางด้านนี้กับคุณปิยลักษณ์จริงๆแล้วสภาพอย่างนี้ไม่ไม่มีมีไม่ได้ มีไม่ได้นะเจอมาปุ๊บแล้วลงมาอย่างนี้แล้วก็ลากกันอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าจะต้องช่วยกันทุกทุกวิถีทางให้ผู้ป่วยนี่ต้องปลอดภัยที่สุดเลยแม่ในสุดก็เป็นว่าสองครั้งก็
อ่ะเมื่อยุคนี้มันจะไปแบบเดิมไม่ได้นะ
ผมเข้าใจครับขอให้เฮียสนับสนุนผมช่วยผมอีกสักครั้งนะ เพลงจำเพลงเก่าๆผมได้ไหมครับที่
อืมจำไม่ได้เลย ไหนไหนมานี่เลยอ่ำเนี่ย
ครับผม
แต่งตัวนี่เองจะไปแนวไหนเนี่ยฮะ
ผมจะร้องลูกทุ่งครับ
ลูกทุ่งมึงแต่งตัวรั่วมากเลยเนี่ย ไอ้นี่มันแนวร็อกไอ้เนี่ยแล้วเองจะใช้ชื่ออ่ำอัมพวาไม่ได้เลยถ้าเป็นลูกทุ่งเนี่ย
เอเฮียว่าจะใช้ชื่ออะไรดีครับเฮีย
ลูกทุ่งเสียงใส ถวายจำรูนศิลป์
อ่ำอัมพวาอย่างเดิมดีกว่าครับ
อ่ำมัน
คนบ้านป้าเฮียนะครับชื่อถวายจำรูนศิลป์ มันมันมันไม่เหมือนนักร้องอ่ะมันป้ายเขียนโฆษณาจำรูนศิลป์อะไรเปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหมครับถวายเป็นเป็น
ลูกทุ่ง
อืม
เสียงสายฟ้าฟาด
เออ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 นี่ดีดีดีเฮียไอ้มีสายฟ้าฟาดเนี่ยคนมันจะแปลกใจเฮ้ยใครนักร้องลูกทุ่งเสียงสายฟ้าฟาดเนี่ยเออ
ร้องเต็มเสียงไง
อ่าครับผมลูกทุ่ง
ลูกทุ่งเสียงสายฟ้าฟาด ผงาดจำเริญศิลป์ ผงาดผงาดมันเรียกง่ายนะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้มันก็จำรูนศิลป์ทีนี้มาจำเริญศิลป์อีกแล้วอ่ะ ผมไม่เอาจำเริญศิลป์ได้ไหมแต่ว่าพังงาดนี่พอพอได้แล้ว
ผงาดพดุงศิลป์
ไอ้มีศิลป์นี่ไม่เอาเลยไอ้คำว่ามาศิลป์นี่ไม่เอาเลยดีกว่าหวานหวานไม่เฮียหวานหวานน่ะ
ลูกทุ่งเสียงกลุ้มกลิ่ม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เอากลุ้มกลิ่มนะแม่ไม่เอากลุ้มกลิ่มนะ
เอาฟังแล้วมันดูกลุ้มกลิ่มไงชื่อหวานหวานใช่ไหม
ครับ
ลูกทุ่งเสียงกลุ้มกลิ่ม สลิมสีเขียว เอ้ยลงตัวแล้ว ลงตัวแล้วสลิมแล้วก็ตั้งชื่อว่าน้องลิมน้องลิม
มันเหมือนของหวานนะผมว่าเอาเป็นของคาวได้ไหม
ลูกทุ่งเสียงออนซอน
เออนี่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 
ลูกทุ่งเสียงออนซอนปลาช่อนบก ไอ้อ้ำ มึงไม่ดังวันนี้มึงจะดังวันไหน ปลาช่อนปลาช่อน ไม่ยกแถวตลาดสดติดมึงตึมเลยล่ะ เอาเปล่าลูกทุ่งออนซอนปลาช่อนบก แต่มึงชอบมึงชอบไอ้อ้ำ
ผมว่ามันชื่อมันคาวไปเอาชื่ออื่นเนี่ยได้ไหมครับหวานอมเปรี้ยวอ่ะ
ลูกทุ่งเสียงกระสันเออ มาดันดอง ไอ้อ้ำ เฮ้ยวันนี้เองให้ความคิดมันเจิดมากหลายชื่อดีมากๆเลยเนี่ยแต่เองมาแนวนี้เองต้องต้องเปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนลุคเลยล่ะเองต้องเสริมจมูกหน่อยนึงตัดปีกตาหน่อยนึง โหมึงนี่ทำเยอะนี่มึงเนี่ย พอกูขอโทษกูถามมึงตรงมึงเกิดมาทำไมเนี่ย เกิดมาให้หนักใจซะงั้นแหละ